หลวงพ่อ ทำบุญครบรอบวันเกิดตัวเองหนึ่งเมษายนสองสี่เก้าแปด
อืม
กำลังรอท่านอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกนะคะ มีผัดไทยกุ้งสด
อืมพร
นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกรวดน้ำก่อน อุ๊ย อะไรหล่นเนี่ย <laughs> โอ้ยพระคุณเจ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ